หนูไลฟ์สด หนูไม่รู้จะทำอะไรละหนูไลฟ์สดไป เด็กวิทย์
ขอบคุณ FC 7,000 คนนะครับ
โอ้โห
ขิงสุด รางวัล10,000
เอออุ้ย
เยอะจังเลย
ยืนอย่างเงี้ย ยืนหันมานี่ แล้วข้างหน้าคนดูกัน เดี๋ยวระบบค่ะ เดี๋ยวดูได้ลุงไหม ลุงไหมคะใช่ไหมคะ รถคุณมาใช่ไหมคะน่าจะใช่ค่ะ
ขอโทษนะ
เข้าข้างใน
ว่าแล้วไง เชื่อไหมล่ะ
เฮ้ยกลับไปที่เดิม
โทรศัพท์อยู่ตูดพี่ เดี๋ยว
Signature
แล้วถ้าไล่พวกมันจะเลี้ยวเข้าร้านค้าครับ
เอาหลบรถเลยนะครับอยู่แถวรถ หลบรถก่อนขับรถมาแล้ว
หน้าหรือว่าไปไหน
หลบรถหน่อย
เอาไปเลย อยากกินอยากกิน อ๋อไม่เอา
เอาแล้ว ได้ยินเสียงรถนะไปแล้ว
ผลงานของพี่เดี่ยวเพิ่มงานให้พี่ทหารนะคะ ซึ่งภาพนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วเมื่อเช้าแล้วเกิดภาพซ้ำเดจาวู
พี่เดี่ยวก็พยายามพยายาม
เอาไป ไล่เลย ไล่เลย ลงตอน
อยากเดินเล่นเลยนักยังไง
กำลังดูอยู่
ลงมาแล้ว
หล่อมากขอท่าหน่อย แต่ว่าคนถ่าย อืม ตอนนี้ก็เหมือนกัน อืม ตอนนี้รถพี่ทหารไปแล้วนะฮะ พี่เดียวพร้อมโชว์เต็มสปีด ลงไหม ไม่ลงอ่ะพี่เดี่ยว สุดแล้วนะ โอ้ไม่สุด สุดแล้วพี่ สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะ
เอาแล้ว
อีกแล้วเหรอรอบที่3เหรอ ร้านลูกชิ้นอยู่ตรงนี้นะคะ ร้านลูกชิ้น จองอยู่จองอยู่
จ้องเหรอ
แต่มองรถทหารเลย อย่าเผลอนะพี่ทหาร เดี๋ยวจ้องไว้แล้ว มีพังขวดเลยอ่ะ
เอาแล้ว เก็บยากอยู่นะ
เพิ่มงานทำนะ
รถภาษา โมโหไงเก็บอันนั้นหมด มาอีกแล้ว รถอันนี้มาอีกแล้ว
บอกว่าอยู่ ไล่ไล่แล้ว สวยสวยสวย บาปูออกขวานะบาปู
ดูช้างท่ามกลางสายหมอก
พี่ส้มมาอาบน้ำเหรอ น้องขจาม
ไม่อยู่ใกล้พี่ปูมากกว่า ใช่ไหมคะ